อ่ะสวัสดีครับวัยรุ่น วันนี้เราเจอกันอีกแล้ว วันนี้เราเจอกับคันนี้หนูแดง คันนี้ยกมาจากจังหวัดแพร่ ซึ่งเจ้าของเป็นลูกค้าเก่าเราเองตั้งแต่สมัยเป็นสมัยขี่สปอร์เตอร์ ซึ่ง อ่าคันนี้ก่อนที่เราจะเริ่มทำการเช็ค เราเท้าความก่อน ว่าคันนี้รถคันนี้เขาลูกค้าผมบอกว่าเขาเพิ่งซื้อมาขี่ได้รอบเดียวตอนที่คนขายรถมาส่ง ซื้อจากไหนมาผมก็ไม่รู้ ขี่ได้รอบเดียว แล้วก็เอามาจอด พอส่งรถอะไรกันเสร็จเขากลับเรียบร้อย พอมีเวลาจะมาขี่อีกทีหนึ่งสตาร์ทไม่ติด สตาร์ทไม่ติด อ่า ก็เปลี่ยนเขาบอกเปลี่ยนแบตใหม่แล้ว ก็ยังสตาร์ทไม่ติด ผมก็เลยถามว่าสตาร์ทแล้วเป็นไงสตาร์ทแล้วเหมือน อ่า ไดมันทำงาน แต่ไดมันไม่หมุน มันดังแก๊ก อารมณ์เหมือนแบตอ่อน เราก็เออแบตจะอ่อนได้ไง เขาบอกเพิ่งจะเปลี่ยนแบตใหม่ ก็คุยกันไปคุยกันมาจนสุดท้ายเขาก็ตัดสินใจยกมาให้ผมทำที่ลำลูกกา มาถึงตอนนี้เราไม่รู้หรอกว่า ผมก็ไม่รู้หรอกว่ารถเขาเป็นยังไง รู้แค่ว่าสตาร์ทไม่ติด ก็เลยจะทำคลิปก่อนเพื่อที่ว่าจะส่งให้เจ้าของก่อนที่เราจะทำการรื้ออะไรสักอย่าง เพื่อส่งให้เจ้าของส่งให้กับคนขาย เพราะว่าเขายังมี อ่าเหมือนประกันอะไรกันอยู่ แต่เจ้าของก็อยากให้เอามาให้ผมทำก็เบื้องต้นเปิดสวิตช์กุญแจ เปิด on ปั๊มติ๊กทำงาน อ่า แต่ แต่พอกดสตาร์ทมีเสียงไดเสียงไดทำงาน เสียงไดทำงาน แต่เครื่องไม่หมุน คือมันไม่บรึ้มมันไม่จึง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 มันดังแก๊ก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 อารมณ์เหมือนแบตจะหมด แต่ผมว่าแบตไม่หมด เพราะแรงเสียงแรงของไดแรงมาก เสียงแรงของไดแรงมาก อ่ะคราวนี้ เราก็ <coughs> เข้ามาเช็คดูว่าทำไมไดไม่หมุนผมไม่รู้ เปิดดูกันก่อน เขาบอกเปลี่ยนแบตมาแล้ว อ่ะแบตลูกใหม่เปลี่ยนมาเรียบร้อย แบตลูกใหม่เปลี่ยนมาเรียบร้อย อันนี้คืออะไรมั่งเนี่ย สาย อ่านี่รีเลย์รีเลย์อะไรวะอะไรเนี่ยอย่างวะเนี่ย มัดเป็นข้าวต้มมัดมาเลย คืออะไรอ่ะ คืออะไรไม่รู้เหมือน อันนี้สายจูนหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ ไม่รู้ไว้ก่อน อ่า เอาใหม่ทีนึง เสียงไดแรงอยู่ อ่าแต่คราวนี้ ทำไมมันไม่ติด ฟิวไม่ขาดแน่นอนเพราะเสียงไดทำงาน คราวนี้ อ่าเราก็จะต่อตรง ต่อตรง อืม นี่สาย อ้าว ตรงไหนเนี่ย อ๋อ เขาต่อวงจรใหม่ จากเดิม อันเนี้ย ที่จริงต้อง มันต้องเข้า อันนี้เลย ไม่มีตัวนี้คราวนี้เป็นจังได มันก็ใช้ได้ปกติ เอ้ไม่ใช่มันก็สตาร์ทได้เหมือนกันแล้วทำไมเขาถึงต้องมาต่อรีเลย์เพิ่มผมไม่รู้ อ่าถ้างั้นคราวนี้เราก็ต่อตรง ต่อตรงถ้าต่อตรงก็คือด้วยการ จิ้มไฟจากแบตขั้วบวกเข้าที่ตูดไดเนี่ยไดจะต้องทำงานเลยชึ่ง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  อ่าคราวนี้เราจะทำการต่อตรง จากตูดไดไปขั้วบวกเลยเอาขั้วบวกจิ้มจิ้มเลย อ่านี่ด้วยสาย ก็คือถ้าต่อตรงถ้ารถที่ไดสตาร์ทปกติ เพราะว่าเมื่อกี้ มันมีแรงแรงดีด้วยแต่ทำไมมันไม่ไปหมุน ก็คือถ้าต่อตรงเนี่ยยังไงก็ชึ่ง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 แน่นอน แต่ถ้าต่อตรงแล้วยังอาการเดิม คราวนี้มันไม่ใช่ปัญหาของระบบไฟที่มาไดสตาร์ทแล้วมันจะเป็นปัญหาที่ตัวไดสตาร์ทแล้วว่าเมื่อไฟจ่ายเข้ามาที่ได แล้วทำไมตัวไดถึงไม่ขับไปขับเฟืองให้มันหมุน อ่า อ่าอาการเดียวกันตอนนี้ เราก็จะมาลองจับที่ อ่าฝั่ง primary ตรงช่วงที่อ่าแกนเฟืองไดสตาร์ทเวลาเราจิ้มปุ๊บมันจะวิ่งมาขับที่เฟืองตรงชามคลัตช์ว่ามันมันมันหมุนออกมากระแทกไหม อ่า เอามือจับแล้วความรู้สึกเฟืองอ่ะ มันพุ่งเฟืองพอเวลาเราจ่ายไฟไปเฟืองอ่ะมันหมุนออกมาแต่เหมือนกับมันไม่ขับ มันไม่ขับเพราะอะไร ไม่รู้เพราะว่า <coughs> ยังไม่ได้เปิดฝา primary ดูแต่ มันก็มีไม่กี่สาเหตุหรอกก็คือ ถ้าตัวแกนไดสตาร์ทตัวหัวเฟืองอ่ะแกนมันอ่ะหมุน มันก็ต้องจะพาหัวมันอ่ะหัวมันที่เป็นเฟืองอ่ะมาขับที่เฟืองคลัตช์เพื่อไปขับ primary แต่ถ้ามันออกมาแล้วมันไม่ไม่ไม่ขับก็คือเฟืองมันไม่ขบ เฟืองมันไม่ขบในที่นี้มีก็จะมีแค่เฟืองรูดเฟืองบินเฟืองเบี้ยวเฟืองแตก ก็คือถ้าเฟืองรูดเฟืองบินเฟืองเบี้ยวเฟืองแตกก็คือเวลาที่มันออกมาแต่ถ้าเฟืองรูด เฟืองรูด มันจะต้องไม่ล็อกมันก็จะต้องมาฟิวฟิว ถ้าใครเคยขี่วิลาโก้อะ เวลาที่ไดสตาร์ทมันรูดอะอาการนั้นเลยแต่เนี่ยเหมือนเฟืองมันล็อกอะคือมันก๊อก ก๊อก ก๊อก คราวเนี้ยชุดเนี้ยต้องเปิดฝา primary เพื่อดูตัวหัวเฟืองไดสตาร์ทที่มันอยู่ตรงเนี้ย อันนี้ไว้ก่อน <coughs> แล้วคราวเนี้ยชุดไฟ อ่าระบบไฟ <coughs> เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาติด เลี้ยวขวาติดหน้าหลังติด อ่าเลี้ยวซ้ายหน้าติดหลังหลังก็ติดผ่าหมาก อ่าผ่าหมากติดปกติ ไฟสูงไฟต่ำไฟสูงไฟต่ำติดแต่ โอ้แต่เสียงอีหยังวะเนี่ย อ่าแต่ติดอะไรติดแต่คราวนี้ เวลาเปิดไฟเลี้ยวตัวไฟเลี้ยวติดแต่แผงหน้าปัดไม่มีอะไรขึ้นเลยแม้กระทั่งไฟเกียร์ว่างไฟสูง ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานี่เปิดไฟสูงอยู่อ่าเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายก็ไม่ติด อ่าวิทยุ อ่าวิทยุมีเสียง แต่มันเป็น เอฟ เอ็ม อ่าวิทยุมีเสียง อันนี้อะไรไม่รู้ มีอะไรเกิดขึ้นไม่มี อ่าอันนี้เหมือนอุ้ยอันนี้เหมือนไฟ cruise control หรืออะไรสักอย่างนึงเนี่ย พอเราเปิด ปึ๊บไฟขึ้นเปิดไฟขึ้น แล้วคราวนี้กดกดอะไรไม่มีอ่าไฟติดไฟติดไฟติด ไฟติดไฟติดแต่ไฟ ฝั่งวัดโวลต์ไม่ติดแต่เข็มขึ้น ไฟไม่ติดแต่เข็มขึ้น อ่า กดดูไมค์ นี่ไมค์เซตเพิ่งจะอ่าที่เขาเซตไว้เพิ่งจะขี่ได้สองกิโล แล้วก็ไม่ได้ขี่เลยอ่า เบื้องต้น สภาพภายนอกโดยรวมก็ อันนั้นเดี๋ยวค่อยไปว่ากัน แต่สตาร์ทระบบสตาร์ทตอนนี้เบื้องต้นสิ่งที่น่าสงสัยที่สุดก็คือ ตัว ไดสตาร์ทกับแกนเฟืองสตาร์ทหัวมันขบอะ ว่าทำไมมันไม่ออกมาขบ แต่คราวนี้เขาก็บอกว่าให้เช็คเพราะเขาเห็นน้ำมันเครื่องไหลออกมาตรงท่อสูบหลัง อันนี้เราก็จะมาเช็ค ก่อนว่ามีอะไรไหม อ่าเดี๋ยวเอาไขควงให้หน่อย ไขควงเขียว อ่าคราวนี้เรามาดูน้ำมันเครื่องเยิ้มตามที่เจ้าของรถเขาบอกให้เช็คน้ำมันเครื่องเยิ้ม จากสูบหลัง อ่า อันนี้เบื้องต้น เยิ้มจากฝาบน ฝากลาง แล้วก็ตีนฝา ซึ่งเห็นว่ามันเยิ้มหมดเลย ฝาบนก็เป็นโอลิง ฝานี้เป็นประเก็นประเก็น อ่าเห็นอยู่ว่าเยิ้มนะอันดับแรก ตรงอื่นมีไหม อ่าเบื้องต้นท่อนล่างไม่เห็น อ่านี่ อ่าเบื้องต้นสูบหน้า สูบหน้า อ่าตีนฝา จะมาจากไหนไม่รู้ อาจจะมาจากโอลิงอ่าตัวครอบฟุตลอด เพราะมันอยู่ข้างในนี่เห็นอยู่ว่าน้ำมันเครื่องเยิ้ม อ่าที่ ข้างในนี้ หน้านี้มีไหม ตรงนี้ฝานี่ไม่มี เราจะเห็นเห็นไหม เห็นข้างในไหม ว่ามีรอยน้ำมันเยิ้มอยู่จากตัวฝาข้างใน มันมีที่ไหนอีกไหมกอง อ่ะ อ่า อ่าใน ในชุดนี้ อ่าคอไอดีสูบหน้าน้ำมันเยิ้มเต็มเลย นี่คอไอดีสูบหน้า คอไอดีสูบหลังไม่มี มีแต่ อ่าคอไอดี สูบหน้าที่เยิ้ม ก็เท่ากับว่า ต้องถ้าจะเช็คก็คือฝาหน้าฝาหลังเช็คแน่นอนเปิดขึ้นมาถอดถังน้ำมันเปิดฝาหน้าฝาหลังเช็คอ่า ท่อไอดีเช็ค แน่นอนเพราะน้ำมันเยิ้มอยู่ใต้ท้องมีไหม ใต้ท้อง อ่า ใต้ท้อง ใต้ท้อง ใต้ท้องไม่มีอะไรน่าสงสัยเท่าไหร่ก็ยังไม่ ค่อยมีอะไร ใต้ท้อง ใต้ท้องมีอะไรไหมไม่มี ก็จะมีแค่ อ่าเยิ้ม ที่ตีนฝา แล้วก็คอไอดี แล้วก็ อ่าตีนฝาสูบหน้า แค่นี้ก็คือสูบฝาสูบหน้าหลังถ้าทำได้ถอดแน่นอน ได้ถอดรื้อดูแน่นอนแล้วก็ไดสตาร์ท ไดสตาร์ทต้องเปิดฝา primary ดูแน่นอนไม่งั้นไม่รู้ว่าทำไมมันไม่ขบ คราวนี้ไดสตาร์ท ที่ว่าอ่า ต่อตรงแล้วมันก็ ไม่หมุนไปขบเดี๋ยวเราจะให้ดู คันทองว่าต่อตรง อ่า ไดสตาร์ท เดี๋ยวเราจะ ต่อตรงคันทองให้ดูว่าถ้าต่อตรงแล้วไดสตาร์ทมันจะหมุนยังไงมันจะหมุนเหมือนเรากดปุ่มสตาร์ทเลยซึ่งต่างจากคันแดงจากคันหนูแดงที่ต่อตรงก็ยังแกกแกก นี่ อันนี้เราไม่ได้คันทองมันยังไม่ได้เปิดกุญแจนะ ไม่ได้เปิดกุญแจเราจะต่อตรง จิ้มเข้าที่ตูดไดเหมือนกัน อ่า จิ้มแล้วถ้าต่อตรงมันต้องดังเหมือนเรากดปุ่มสตาร์ทแหละแต่แค่ว่าไฟกุญแจมันยังไม่เปิดมันก็จะไม่ติด อ่าแต่ถ้าเราเปิด สวิตช์กุญแจ แต่เราไม่กดสตาร์ทเลยแล้วเรามาจิ้มต่อตรง ติดเลยบอกเลย อ่านี่คือการต่อตรงมันไดสตาร์ทต้องทำงานปกติแบบนี้ ถึงแม้ว่าปุ่มสตาร์ทจะกดแล้วไม่ค่อยติดก็ตามแต่กับหนูแดง ต่อตรงก็ไม่ติดปุ่มสตาร์ทก็ไม่ติดต่อตรงก็ไม่ติดคราวนี้มันไม่ได้เป็นปัญหาที่ อ่าระบบไฟที่มาสตาร์ทแล้วคราวนี้จะเป็นปัญหาที่ตัวไดสตาร์ทแล้วว่าทำไมไดสตาร์ทมันถึงไม่มาขบมันถึงไม่มาขบ คราวนี้เราก็ขั้นตอนต่อไป อ่าเช็คแบต เช็คแบตเช็คแบต เช็คแบตเตอรี่ เช็คแบตเตอรี่ ว่าแบตเตอรี่เขาเพิ่งเปลี่ยนใหม่มา มัน มีปัญหาอะไรไหม โอ้โห บอกเลยลูกนี้โคตรดีโคตรแรงห้าร้อยแปดสิบ ซี ซี เอ โวลต์มี สิบสองจุดแปดศูนย์ โอห์มแค่ ห้าจุดหนึ่งแปด แบตลูกนี้ สามารถสตาร์ทรถยนต์เครื่อง สี่พัน ซีซี ได้เลยเนี่ยเอาไปเสียบเนี่ยสตาร์ทรถยนต์เครื่อง สี่พัน ซีซี ติดเลยเนี่ยลูกนี้บอกเลย อ่าคันนี้ คันนี้ต้องใช้ค่า ที ซี เอ อย่างน้อยสองประมาณสองร้อยแปดสิบ ที ซี เอ แต่ ที ซี เอ จากแบตเตอรี่มีห้าร้อยแปดสิบ ที ซี เอ บอกเลย ใช้ได้แน่นอนแบตเตอรี่ลูกนี้ดีแรงแน่นอน แบตแรงระบบไฟปกติ แต่ไดไม่ครบ คราวนี้เราก็ต้องมารื้อ รื้อฝั่งฝา primary เพื่อดูว่า อ่าไดสตาร์ททำไมไม่ครบ ถ้ารื้อออกมาแล้ว จิ้มตรงดูแล้วไดสตาร์ทออกมาครบแล้วไม่ติดก็ต้องมาไล่เช็ค กันต่อไปเบื้องต้นตอนนี้คันนี้ คาดว่าที่มันไม่ติดเพราะว่าจากประสบการณ์ผม ไดสตาร์ท มันไม่ขบกับเฟืองที่ล็อกอยู่กับชุดคลัตช์ ให้มันติด ไดสตาร์ทล้วนๆคันนี้ฟันธงเลยไดสตาร์ทมีปัญหาแน่นอนจะมีปัญหาด้วยเหตุอันใดก็เดี๋ยวต้องเปิดฝา primary ดู ก็ แค่นี้เป็นอันรู้เรื่องส่วนเรื่องระบบไฟสายไฟเดี๋ยวค่อยมาไล่กันใหม่อีกทีหนึ่ง อันนี้เอาระบบสตาร์ทเช็คก่อนว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับวัยรุ่น อ่าอันนี้หลังจากเรารื้อเปิดฝา primary มาแล้วเพื่อดูเฟืองสตาร์ทอ่ามาดู เฟืองสตาร์ทยังดีอยู่ฟันเฟืองยังดีอยู่ เฟืองไดสตาร์ทยังดีอยู่ แต่คราวนี้อาการของมันก็คือกดสตาร์ท แล้วมันไม่หมุน มันไม่มีแรงหมุน ซึ่งแบตเตอรี่ มีแรงแน่นอนเช็คแล้ว ซึ่ง ถ้าปกติมันจะเป็นแบบนี้ อ่านี่มันจะเป็นแบบนี้เวลากดเนี่ย จะมีแรงหมุนอย่างนี้เลย อ่าคราวนี้ ซึ่งตัวนี้มันไม่มีแรงหมุนคราวนี้ ขั้นตอนต่อไปเราก็ต้องเปิดอ่าต้องถอดไดออกมาเช็คดูว่าทำไมมันไม่มีแรง เพราะว่าแบตเตอรี่ไฟแรงแน่นอนต่อตรงก็ไม่มีแรง ก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน step ต่อไปเดี๋ยวค่อยรื้อพรุ่งนี้ค่อยรื้อไดสตาร์ทออกมาดูว่าทำไมมันไม่มีแรง อ่าซึ่งเสียงจากฟังจากเสียงไดแรงดีอยู่นะแต่ทำไมมัน ไม่ดึงมาหมุน ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันโอเควัยรุ่น